ณโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษา ไม่เคยมารับหลานก่อนเวลาเลยเนี่ยพูดเลย ปกติมาเรียนตึกอินเตอร์แต่ว่า ครั้งหน้านางเรียนตึกอนุบาลก็เลยต้องมารับที่ตึกอนุบาล แต่ปกติมาสายเลย มันก็เลยแบบ ต้องไปรับที่ตึกอินเตอร์ ผู้ปกครองก็มานั่งรอกันหน้าสลอน เคยไหมที่จะมารับหลานเร็วแบบนี้ บอกเลยไม่เคยค่ะ ขณะนี้ก็ ใกล้เวลาจะบ่ายสอง แล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่วะวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ใกล้จะบ่ายสองแล้ว ลูกวัวทั้งหลายใกล้ออกมาแล้ว แต่ก่อนก็ไม่เคยเข้าใจนะว่า เช้าต้องมาส่งลูกหลาน พอไม่ทันจะทำมาหากินอะไรเลยก็ต้องออกมารับลูกหลานอีกแล้ว บ่นเขาว่าเขา ก็เพราะว่ามันทำให้รถติดเลย แต่พอมีหลานเป็นของตัวเอง เข้าใจเลย ถ้าเกิดว่าแบบไปรับไปส่งเองอะไร ก็จะแบบว่า ไม่ต้องทำอะไรวะเช้ามามาส่งหลานที่โรงเรียนกว่าจะกลับไปทำงานไม่ก็ประมาณสิบโมง ทำงานยังไม่ทันหาอะไรเลยก็ต้องออกมารับหลานอีกแล้ว มันเลยต้องทำให้เข้าใจว่า คนที่จะมารับลูกหลานของตัวเองมันเลยต้องแบบ ว่างงานจริงๆอะ แบบเป็นแม่บ้านเฉยๆ เป็นแม่บ้านเฉยๆจริงๆแล้วแบบ หรือไม่ก็แบบบ้านมีตังค์ด้วยไม่ไม่ต้องทำงาน แต่แบบ ครอบครัวเราแม่งไม่ใช่เว้ย เลยต้องให้หลานแม่งคือรถนักเรียน มันไม่มีเวลาจะไป ไปรับไปส่งอะไรขนาดนั้น มันแบบว่า เวลาแม่ง เสียเปล่าเลย บางทียังทำงานไม่เสร็จหรือว่าทำงานค้างอยู่เร่งรีบต้องออกออกมารับหลาน ซัมเมอร์นี่ก็แบบมารับมันเพราะว่า ประหยัดค่ารถด้วยแบบว่า เช้ามาแบบให้มันได้กินอะไร อิ่มท้องอะไรเงี้ยก็ดีกว่าแบบเปิดเทอมเปิดเทอมแม่เราไม่ค่อยหุงให้กิน ก็บ่นว่ะรอกันแล้วกัน บอกเลยนะต้องแบบตั้งแต่เกิดมานะเว้ย หลานเข้าโรงเรียนตั้งแต่ยังพูดไม่ได้ ไม่เคยมีโมเมนต์ที่ต้องมารอรับหลาน รอรับลูกหลานอะไรขนาดนี้เลย สายตลอด มารับที่แบบโรงเรียนจะปิดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย และรักหลานชีวิต คนเต็มเลย วันนี้วันนี้คือโมเมนต์แรกอะ ที่ต้องมาแบบว่าต่อแถวรอรับหลาน เป็นเด็กเอ้ยน่าสงสาร วันนี้เด็ก ป้ามารับเร็วแต่ว่ามันช้าตลอดเลยเก็บของอยู่ เดี๋ยวดูหน้านะ ป้าไม่เคยมารับเร็ว
ไม่ได้เร็วมันมา
ไปยัง
ไปละ
ป้ามาเร็วว่าวันนี้
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย เมื่อกี้ลงมาแล้วหนูทำอะไรอยู่
เล่นดีน้ำมันกับเพื่อนอยู่ค่ะ
เรารู้เปล่าว่าป้าป้าจะมารับ
ได้ยินชื่ออยู่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร
แพน
เขารู้ได้ไงว่าเป็นชื่อตัวเอง
ก็มีแต่ครูบอกไงคะ
เขาเรียกหนูว่าอะไร
แพแพนด้า
รอ ป้าป้าถ้าเกิดว่าบอกว่ามารับน้องมารับคุณแพนเคสามอย่างเงี้ยเขาจะไม่รู้ไงเพราะอาจจะมีชื่อคุณแพนหลายคน นะเนี่ยแหละชื่อกิ๊บเก๋ แล้วพอได้ยินชื่อตัวเองแล้วทำไง
ก่อนหนูก็เลยบอก
บอกหนูก็เล่นต่ออ้าวมันไม่กลับบ้านเหรอ
หนูก็ไม่ละ
เห็นมิตรเรียกตั้งหลายที
หนูพูดนะ
หนูทำไง
หนูพูดนะ ว่ามันแบบดูจังเลย
รอ
พูดอย่างนี้
ให้ดูทีหนึ่งเอาไหม เอาไหม
ไม่มีไข่มุกไม่ชอบหนูไม่ชอบกินหนูเคยชิมแล้วเปรี้ยว
อันนี้ไม่เปรี้ยวชานมมาป้าให้ดูทีหนึ่งแต่ว่าน้ำมูกไหลไปเลย กินไข่มุกปะ
กินค่ะไข่
ป้าให้ดูทีหนึ่งอย่าดูดเยอะนะ
ค่ะ
อมดีๆดิอมหลอดเลยเออ ฮึบฮึบ โอเคปะ วันนี้ตั้งเหลือกี่บาท
ห้าบาทเหลือแค่นี้
ซื้ออะไรไปมั่ง
ซื้อดีมัน
อีกแล้ว บอกไม่ให้ซื้อดิน้ำมัน
ก็มัน ก็มันทำได้ ห้าบาทสวยอ่ะ
ซื้อทุกวันเลยดิน้ำมันอ่ะ หื
ดีมันมันชอบชอบชอบ
เดี๋ยวให้ซื้อเดี๋ยวให้คุณยายซื้อให้เป็นโหลเลย
อุ้ย
ไม่ต้องไปซื้อที่โรงเรียนหรอกไอ้สาระ ต่อไปไม่ซื้อแล้วนะ
ค่ะ
มิดให้นมมาอีกแล้วเหรอ ไม่กินอ่ะ
ไม่ชอบกินไม่เป็น
บอกมิสเป็นเป็นอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ก็ไม่
บานาน่าช็อกอะไรเนี่ย choco banana ป้าต้อมไม่ชอบกินอ่ะ
ก็ไม่ชอบกิน
แล้วขนมอะไรแจกเพื่อนนั้นบ้างยัง
แต่เพื่อนสองคน
ดูรถติดดูรถติดป้าป้าป้าให้เพื่อนเพื่อนดูรถติดนะครับ ป้าป้ายังไม่ออกเพราะว่า ออกไปก็ออกไม่ได้เลยดิ รถติดเชฟ มาเร็วมันก็ไม่ดีอย่างเงี้ยแหละแพน รถติดไงมาเร็วมาช้าออกเข้ากัน เห็นไหมมาเร็วมาช้าก็ออกเข้ากันเพราะรถก็ติดนะไม่กระดิกเลยเห็นปะ เห็นปะ
แต่ทำไมป้าป้าไม่ยอมมารับเร็วจัง
ป้าป้ามาจากหาลูกค้าเนี่ยยังไม่ได้เข้าโรงงานเลยป่านนี้คุณยายบ่นแล้วว่าทำไมยังไม่กลับมาทำงานอีกคุณตาก็อาจจะบ่นว่า ทำไมมันยังไม่มาทำงานอีก ไล่ออกเลยดีไหม ไล่มันออกเลยดีไหม หายหัวไปตั้งแต่เช้า เลย ถ้ากลับไปโดนคุณตาว่าทำไง
ก็ หลอกรับฉันไปแล้ว
แพนน้องแพน น้องแพนจะช่วยป้าป้าปะ ช่วยว่าอะไร ทำไมถึงมาช้าทำไมยังไม่มาทำงาน
ไปรับตอนไหน
ก็ไปรับฉันไง <laughs> ไปรับใคร
โอ้โห
ไปรับหนู ไปแล้ว
ของ
วันนี้ดีใจแค่วันเดียวแหละป้าป้ามารับเร็ว พรุ่งนี้ก็ช้าเหมือนเดิม
หนึ่ง
ฮะ
อืมประมาณว่า
เวลาเวลามิตรเขาจะย้ายไปตึกอนุบาลมันมีคนกี่คน แบบก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ออกออกออกกันไปหมดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เหลือน้อยๆข้างนอกก็ไม่มีคนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
น่าสงสารเนาะ
ถ้าอยากให้ป๊าป๊าหนูจะได้ไม่ต้องเล่นกับใครเลย
ทำไมอ่ะเบื่อ
อ่า
แล้วเมื่อกี้อยู่เล่นอยู่กับใคร
เล่นกับเพื่อนสามคนเลย
ชื่ออะไรมั้ง
ต้นข้าวอีกคนหนึ่ง
ต้นข้าวกลับไปยัง ต้นข้าวกลับไปยัง
ยังค่ะ
ใครที่แม่มารับช้ามั่งที่เป็นเพื่อนหนูอะ
ต้นข้าว
<laughs> น่าสงสารว่ะต้นข้าวกับใครอีก
รู้จักแค่คนเดียวเองเพื่อนใหม่
โอ้เพื่อนใหม่รู้จักแค่ต้นข้าวแค่คนเดียว
ค่ะ
แล้วคนที่เอาช็อกโกแลตสวิตมาให้กินใครเมื่อวาน
เอ๋ย
เอ๋ยเอ๋ยกลับไปแล้วเหรอ
เอ๋ยไม่มา
เอ๋ยไม่มาทำไมอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เอ๋ยกลับต่างจังหวัดเหรอ
เออไปลามั้งคะ
ไปลาวรู้ได้ไงว่าเขาไปลาว
เห็นเขาพูดมันแบบ
เขาพูดมันแบบ พูดว่าอะไร
พูดไปลาว
พูดว่าไปลาว แล้วหนูไปไหน
แม่ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนเลยไม่กลับไม่กลับอีสานนะเขามั่งเหรอ บ้านอยู่ไหนในบ้านอยู่ไหน
ต้องไปตาคอย
อืม ไม่มีบ้านให้กลับ ร้อนจุง เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอกดีกว่าว่ารถมันติดอีกแล้ว อันนี้ตึกอะไรเนี่ย ตึกพี่
หนูพี่มาหลม
พี่มัธยม อันนี้ตึกอนุบาล ชัดชา อันนี้อันนี้ตึก ตึกพี่ขนมกับตึก เด็กอินเตอร์นะ อันนี้ตึกสาวว่ายน้ำนะ ไปอีกแล้วคนนี้ก็ยังไม่ไปเลยอ่ะแล้วกูจะออกได้ไงเนี่ย นอนมาที่นี่เลยนะ
ไปเอ้า
ยังไงก็กลับไปได้อยู่แล้ว นะ พอละเก้านาทีบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายไอเด็กเหม่งไม่มี